สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกท่านนะครับเนื่องจาก สถานการณ์นะครับการระบาดของโรคลัมปีสกินในวัวนะครับ ก็เลยจะมาพูดถึงนะครับที่คอกวัวนะครับของสวนครูตั๊บนะครับ ของเรานะครับยังไม่มีพบว่ามีการป่วยเกิดขึ้นนะครับทั้งที่ บริเวณโดยรอบนะครับคอกวัวนะครับในระยะ500 เมตรนะครับมีการ ป่วยของวัวนะครับ เกิดขึ้นแล้วนะครับเกือบจะเดือนหนึ่งนะครับแต่ว่าของเราก็ ยังไม่พบการป่วยนะครับทีนี้ก็เลยจะมาแชร์ ในการดูแลจัดการใน คอกวัวของเรานะครับว่าเราดูแลอย่างไรนะครับถึงอยู่รอดได้เกือบเดือนหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เราให้วัคซีนไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับผมตามไปครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้นะครับ พบกัน ช่วงกลางคืนนะครับยามค่ำคืนที่ สวนครูตั๊บนะครับสวนเกษตรผสมผสานนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาที่คอกวัวนะครับ คอกวัวที่สวนครูตั๊บของเรานะครับมีการเลี้ยง วัวนะครับซึ่งแต่ก่อนเราเลี้ยงวัว พันธุ์พื้นบ้านนะครับ ก็ได้ขายไปแล้วนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนมาเลี้ยงเป็นวัว พันธุ์บราหมันลูกผสมนะครับ ที่จะพามาที่คอกวัวนะครับเพราะว่า เนื่องด้วยช่วงนี้นะครับมีการระบาดของโรคลัมปีสกินนะครับลัมปีสกินซึ่ง ก็ กำลังแพร่ระบาดอยู่ในช่วงนี้นะครับก็ส่งผลนะครับให้ เกษตรกรที่เลี้ยงวัวนะครับเดือดร้อนนะครับ เกือบทั่วแล้วนะครับตอนนี้เกือบทั่วประเทศแล้วนะครับ ก็มีการระบาดของโรคนะครับอย่างรวดเร็วนะครับพาหะนะครับที่ มันเป็นตัวพาหะนำพาโรคตัวนี้ก็คือ ตัวเหลือบนะครับหรือว่าพวกแมลงดูดเลือดนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็จะมีระยะการบินที่ ไกลนะครับเกือบ50 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งที่คอกก็เคยเจอนะครับ2ตัวนะครับ เจอ2ตัวก็ กว่าจะกำจัดมันได้นะครับ มันเร็วมากนะครับกระโดดไปกระโดดมาบี้ก็ไม่ตายนะครับ กว่าจะบี้ให้มันตายนี่ก็ยากนะครับ ซึ่งแต่ก่อนก็จะระบาดอยู่โซนของอีสานเหนือนะครับ อีสานเหนือซึ่ง การระบาดก็ยังไม่รุนแรงมากนะครับแต่ว่า หน่วยงานภาครัฐนะครับก็ยังไม่มีการ ออกมาตรการอะไรนะครับจน มันเกิดการระบาด ตอนนี้ก็ เกือบทั่วประเทศแล้วครับก็ว่าได้นะครับก็ ส่งผลให้เกษตรกรที่เลี้ยงวัวนะครับก็ มีวัวที่ป่วยนะครับล้มตายนะครับ เป็นจำนวนมากเลยนะครับ ก็เลยพามาพูดถึงนะครับในส่วนของ คอกวัวนะครับที่สวนครูตั๊บนะครับของเราตอนนี้ก็ ปลอดโรคนะครับปลอดโรคครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้นะครับ มัน จะมีคอกข้างๆนะครับคอกข้างๆเรานะครับ ก็ระยะห่างประมาณเกือบ500 เมตร1 กิโลเมตรนะครับซึ่งอยู่รอบๆนะครับก็ป่วยนะครับ ก็มีวัวป่วยนะครับมีวัวชาวบ้าน ที่เขาเลี้ยงนะครับก็ป่วยนะครับ แต่ว่าคอกของเรานะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวไหนป่วยนะครับ เพราะว่าช่วงนั้น3 สัปดาห์ก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะฉีดวัคซีนนะครับก็มีการระบาดอยู่แล้วใน บริเวณรอบนี้นะครับ บริเวณรอบนี้แต่ว่า วัวของเราก็ยังไม่ป่วยนะครับจน ผ่านไป3 สัปดาห์นะครับที่ผมได้ไป หาวัคซีนนะครับหาวัคซีน มาฉีดนะครับ มาฉีด ก็ต้องเป็น วัคซีนยังไงล่ะ วัคซีนเถื่อนแล้วกันเนาะเขาเรียกไอ้เถื่อนเนาะแต่ก็เป็น ตัวช่วย ชาวบ้านอย่างดีนะครับเพราะว่า ถ้าเรามัวแต่รอ หน่วยงานภาครัฐก็คงจะ ไม่ทันการนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนของการจัดการนะครับที่ ผมคิดว่ามันน่าจะมีผลนะครับต่อการ ป่วยนะครับการป่วยของ วัวนะครับ ที่ฟาร์มนะครับที่ฟาร์มครูตั๊บนะครับ เรา จะทำคอกในตรงที่มัน อากาศถ่ายเทนะครับอากาศถ่ายเทนะครับ แล้วก็ ลมก็จะโกรกนะครับไม่มีการอับชื้นนะครับไม่มีการอับชื้น นะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ ทำให้ คอกวัวนะครับ วัวที่เราเลี้ยงอยู่นะครับมันไม่ป่วยนะครับเพราะว่า รอบๆ บริเวณนี้นะครับใกล้เคียงนะครับก็คือ คอกวัวชาวบ้านก็ป่วยนะครับก็ป่วย ก็มีบางคนนะครับที่ป่วยนะ วัวตนเองป่วยก็เอามาผูกไว้หน้าสวนเรานะครับหรือว่า หน้าสวนคนอื่นนะครับซึ่งก็เป็นการกระทำที่ มันไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่า วัวที่ป่วยนะครับก็ควรที่จะ นำไป กักกันนะครับหรือว่าไปไว้ในคอกเพื่อทำการรักษานะครับไม่ใช่ปล่อยให้ออกมาเดินเพ่นพ่านนะครับหรือไปผูกไว้หน้าคอกคนอื่นนะครับ ก็เป็นการแสดงเจตนาที่ไม่ดีนะครับเห็นแก่ตัวนะครับ ทีนี้ พูดถึงปัจจัยแรกไปแล้วนะครับ ปัจจัยที่2นะครับที่ผมมองว่ามันมีส่วนนะครับที่จะทำให้การระบาด นะครับหรือการ ที่มันมีพาหะ เป็นพวกตัวเหลือบนะครับ มากัดวัวนะครับก็คือ ในส่วนของการจัดการคอกนะครับ เหมือนที่บอกไปแล้วนะครับข้อแรกก็คือ ลักษณะการตั้งของคอกก็คือมันอยู่ตรงที่ลมโกรกนะครับอากาศถ่ายเทนะครับอากาศถ่ายเท 2ก็คือ การดูแลนะครับการดูแล นะครับความสะอาดนะครับความสะอาดนะครับอย่างเช่น พื้นคอกนะครับไม่มีไม่แฉะนะครับไม่แฉะไม่มีการ หมักหมมของมูลนะครับของมูลมีการ ทำความสะอาดนะครับ ก็จะลดการที่เกิดแมลงวันนะครับที่จะเป็น พาหะนำโรคนะครับ พาหะนำโรคนะครับ ส่วนข้อที่3ก็คือ เรื่องของอาหารนะครับ อาหารการกินนะครับเพราะว่าที่นี่นะครับเราก็จะมีหญ้านะครับเนี่ยเป็นอาหารหยาบนะครับ มีหญ้าแล้วก็ มีฟางนะครับเห็นไหมครับฟางนะครับ มีฟางซึ่งก็ให้ทุกวันนะครับหญ้าฟางสลับกันนะครับสลับกัน แล้วก็ มีอาหารข้นนะครับ อาหารข้นของผมจะใช้CK นะครับ CK 20นะครับ CK 20นะครับให้ เช้าเย็นนะครับ ก็เป็นปัจจัยที่3นะครับก็คือเรื่องอาหารนะครับเพราะว่าแล้วก็อาหารแล้วก็รวมไปถึงวิตามินแร่ธาตุนะครับก็คือ พวก เกลือทะเลนะครับพวก อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ปัจจัยที่4นะครับที่4ก็คือ การ บำรุงนะครับการบำรุงวัวนะครับก็คือ เรื่องยานะครับ ยาถ่ายพยาธินะครับการถ่ายพยาธิ ตามโปรแกรมไหมนะครับการให้ยาบำรุงนะครับตามโปรแกรมไหมนะครับ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็จะส่งผลให้วัวของเรานั้น สุขภาพดีนะครับแข็งแรงนะครับ ก็จะมีภูมิต้านทานนะครับภูมิต้านทานที่จะ ต่อสู้กับโรคนะครับเพราะว่า โรคพวกนี้จะเป็นโรค เชื้อไวรัสนะครับ เชื้อไวรัสนะครับหลักการของพวกนี้ก็คือมันไม่มียารักษาที่ตรงไปตรงมานะครับเหมือนแบคทีเรียนะครับ ที่มันจะมีตัวยาเข้าไปทำลายเซลล์แบคทีเรียได้นะครับ พวกนี้จะใช้การรักษาตามอาการนะครับก็คือฟื้นฟูสภาพ ของร่างกายนะครับให้มันแข็งแรงนะครับ จนสามารถที่จะสร้างภูมิตนเองได้ โรคตัวนั้นก็จะเริ่ม ลดระดับลงนะครับแล้วก็จนหายป่วยนะครับ แล้วก็จะมีการสร้างภูมิขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะป่วยได้นะครับเหมือนเราเป็น ยกตัวอย่างเหมือนไข้หวัดใหญ่นะครับ เวลาเราป่วยเราก็มีโอกาสที่จะเป็นได้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ปัจจัยข้อที่6นะครับผมมองว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ ในเรื่องของเนี่ยครับช่วงกลางคืนนะครับที่ผมพามาดูนะครับเพราะว่า ตอนกลางคืนนะครับ บาง ข้อก็อาจจะไม่มีไฟนะครับที่ ไล่แมลงนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็ใช้ไฟที่มันมียี่ห้อหน่อยนะครับ ไฟตัวนี้นะครับตัวนี้ผมซื้อมา ที่ ร้านเฮียซันนะครับ ซันการเกษตรนะครับชาววัวก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ ที่อำเภอปราสาทนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ เฮียซันนะครับก็ ไปซื้อมาในราคาที่ ก็ไม่แพงมาก200กว่านะครับ ก็ใช้ดีนะครับใช้ดีท่านก็ให้คำแนะนำดีนะครับในการ เลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัว ทีนี้นะครับในส่วนของคอก ที่สวนครูตั๊บเราไม่ได้กางมุ้งนะครับเราไม่ได้กางมุ้งนะครับเพราะว่า ต้องการให้เกิดอากาศถ่ายเทนะครับอากาศถ่ายเท นะครับแล้วก็ไม่มีการฉีดพ่นยานะครับเพราะว่า เรามองว่ามันเป็นสารพิษสารเคมีนะครับผมจะไม่ใช้นะครับ ก็จะเป็นแบบปล่อยโล่งเลยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะที่เราทำอยู่ทุกวันนะครับที่สวนครูตั๊บนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเป็นแนวทางนะครับ อันนี้ก็คือผมจะพูดถึงในส่วน ของการดูแล ในคอกวัว ที่สวนครูตั๊บนะครับเพราะว่าเรา ก็ไม่ได้ว่าเราจะเลิศหรูนะครับแต่ว่าเราก็มา แชร์นะครับถึง สิ่งที่เราทำอยู่นะครับแล้วมันทำให้วัวเรานั้น ปลอดโรคนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ รอบๆนี้คือป่วยมาแล้ว เกือบ3สัปดาห์นะครับเกือบ3สัปดาห์ เกือบจะเดือนหนึ่งนะครับจนตอนนี้ก็ เราก็เลยไปหาวัคซีนมาฉีดก็เพิ่งฉีดได้3สัปดาห์นะครับ3สัปดาห์จนจะเข้า4สัปดาห์แล้วนะครับตอนนี้ก็ ยังสุขภาพดีนะครับทุกตัวนะครับแล้วก็ ให้ยาบำรุงตามโปรแกรมนะครับยาถ่ายพยาธินะครับ ยาถ่ายพยาธิ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่ผมคิดว่า น่าจะ มีส่วนก็คือเรื่องของพันธุกรรมนะครับ เพราะว่า วัวพันธุกรรม ที่ดีนะครับที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ก็ทำให้เขานั้นสามารถที่จะ มีสุขภาพดีแล้วก็ปลอดโรคได้นะครับก็คือมีการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยโดยรวมนะครับ พามาดูบรรยากาศ ตอนค่ำคืนนะครับยามค่ำคืนนะครับที่คอกวัวนะครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับสถานการณ์การระบาด นะครับของ ลัมปีสกินนะครับ ก็ วัคซีนนะครับที่ ภาครัฐนะครับได้ พูดถึงที่ว่าจะนำมาฉีดให้ นะครับตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามีที่ไหนได้ฉีดแล้วหรือยังนะครับ ก็รอติดตามนะครับเราคงต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับยุคนี้นะครับเราต้องพึ่งตนเองนะครับ ก็อันนี้ มาดูภาพรวมคร่าวๆนะครับ ส่วน สำหรับ ตัวนี้นะครับที่ฟาร์มก็จะมี3ตัวนะครับผมจะเลี้ยงแค่3ตัวเพราะว่า เราต้องเลี้ยงในปริมาณที่ กำลังเราสามารถที่จะ ดูแลนะครับได้ทั่วถึงนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับเป็น ลูก CY นะครับ CY 096ตัวที่2นั่นก็จะเป็น SK 520ส่วนตัวนี้ก็เป็นแม่บล็อกนะครับ แม่บล็อกนะครับ ตอนนี้ผสม KF68 ไว้แล้วนะครับ ก็รอผ่านรอบนะครับอีก2วันก็จะเนี่ย ก็จะดูว่าผ่านไหมนะครับ ผ่านไหมนะครับ ส่วนคอกวัวนะครับเพื่อนๆที่ สนใจนะครับก็ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ว่าเรา ทำหมดไปเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายยังไงนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่อยาก เลี้ยงวัวนะครับมือใหม่นะครับ ตรงนี้ผมก็จะทำเป็น ที่สำหรับปล่อยนะครับเพราะว่าที่ฟาร์มเราจะปล่อยให้วัวนั้นออกมาเล็มนะครับ ออกมาเดินเล่นนะครับ สัปดาห์ละอย่างน้อย3ครั้งนะครับ เราจะทำเป็นโปรแกรมนะครับการเลี้ยงนะครับที่นี่ที่ฟาร์มครูตั๊บนะครับเราจะพยายามทำให้เป็นโปรแกรมนะครับ ทั้งหมูทั้งวัวทั้งไก่ไข่นะครับทั้ง กบนะครับ การเลี้ยงดูนะครับพวกนี้นะครับต้องทำ เป็นโปรแกรมนะครับเป็นก็เหมือนเป็นรายการว่าสัปดาห์นี้เราจะให้อะไรเราจะ ดูแลยังไงใน3สัปดาห์เราจะ ให้เขา ออกมาข้างนอกยังไงนะครับ หรือไก่ไข่ก็ เราจะให้วิตามินสัปดาห์ละกี่ครั้งนะครับ หรือให้ยา ปฏิชีวนะนะครับช่วงที่ มีฝนตกอะไรเงี้ยก็คือเป็นการ ดูแลตามโปรแกรมนะครับมันก็จะส่งผลดีนะครับ ส่งผลดีต่อ สัตว์เลี้ยงของเรานะครับตัวนี้เป็นแม่บล็อกนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับคอกวัวยามค่ำคืนนะครับตัวนี้เป็นรั้ว คาวบอยนะครับสำหรับ ให้มันดูสวยงามนะครับ แปลงหญ้าเพื่อปล่อยให้เขามาแทะเล็มนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพมุมกว้างนะครับ ยามค่ำคืนนะครับ ผมพามาดูช่วงกลางคืนนะครับ เราจะได้เห็น บรรยากาศ ตอนกลางคืนนะครับ ว่าการดูแลจัดการ คอกวัวที่สวนครูตั๊บเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับ คร่าวๆแล้วกันเผื่อจะเป็นแนวทางนะครับ ให้ ทุกท่านนะครับได้ เป็นข้อมูลนะครับในการที่ เลี้ยงนะครับวัวนะครับในช่วงนี้ที่มีการระบาดของโรค ลัมปีสกินนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้ ชาว เกษตรกรที่เลี้ยงวัวทุกคนนะครับ ให้ ต่อสู้นะครับ ให้โรคตัวนี้มันหายไปจากประเทศเราเร็วๆไวๆนะครับ ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีนะครับ ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าก็อดซิลล่านะครับ ทักทาย ราตรีสวัสดิ์นะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวคอกวัวให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ระบบไฟก็จะเป็น ระบบ timer นะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เพื่อความสะดวกนะครับในการจัดการ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ